สวัสดีค่ะ ติรวุฒิกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 22 มกราคม 2559 นะคะ Safety Index Future เมื่อวานนะคะ ในส่วนของ S50 S16 ก็ ปิดบวกกลับขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 766.10 จุดนะคะ volume การซื้อขายก็ยังค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ท่ามกลางความผันผวน ของ ราคานะคะ ระหว่างวัน ทั้งนี้ในส่วนนักลงทุนต่างชาตินะคะ กลับมาซื้อสุทธิ 9,448 สัญญา แต่ว่าสถาบันเนี่ยขายออกมา 8,900 กว่าสัญญานะคะ ในส่วนของ Open Interest เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 4,000 กว่าสัญญา ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าก็ยังไม่ได้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนต่อ ทิศทางของ ตัวราคาฟิวเจอร์นะคะ ขณะที่ในส่วนของนักลงทุนสถาบันเองเนี่ยก็เลือกที่จะอยู่ข้างขายในฝั่งของหุ้นเช่นเดียวกับนักลงทุนต่างชาตินะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของปัจจัยที่น่าจะช่วยหนุน sentiment การลงทุนในเชิงบวกวันนี้ก็มาจาก ข้างนอกนะคะ หลังจากที่การประชุม ECB ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ มีการระบุถึงการทบทวนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในการประชุมครั้งถัดไปในวันที่ 10 มีนาคมนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนคาดหวังว่า ECB น่าจะมีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินลงไปอีกนะคะ มีแรงซื้อเข้ามาในตลาดหุ้นในภูมิภาคช่วงเช้า แล้วก็ในส่วนของตลาดน้ำมันเองนะคะ ราคาน้ำมัน ในตลาดโลก rebound กลับขึ้นมาในส่วนของเบรนท์เนี่ยขึ้นมาบริเวณ 29.60 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็อาจจะกลับมาเป็นแรงหนุนต่อหุ้นใหญ่ๆในบ้านเรานะคะ โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มพลังงาน แต่อย่างไรก็ตามเรายังมองว่าในเรื่องของความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยยังเป็นปัจจัยที่สร้างความผันผวนให้กับตลาดอยู่นะคะ จับตาในเรื่องของตัวเลขภาคการผลิตในฝั่งยุโรปแล้วก็สหรัฐกันต่อ ในส่วนของตัวสัญญาณทางเทคนิคเองนะคะ ก็มีลุ้นในข้าง rebound สั้นๆนะคะ แต่ว่า แนวโน้มหลักเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบทางลงนะคะ ในส่วนของ S50 S16 นะคะ สั้นๆ มีโอกาสผ่านระดับ 770 จุดขึ้นไป ทดสอบระดับ 780 จุดนะคะ กลยุทธ์การลงทุน เมื่อวานเราให้เปิดสถานะ long แต่ว่าตัดขาดทุนออกไปนะคะ ในช่วงบ่ายก็รอเปิด long ใหม่ครั้งที่ระดับ 772 จุดนะคะ หรือว่าต่ำกว่าเป้าหมายทำกำไร 780 จุด แล้วก็ตัดขาดทุนต่ำกว่าจุดเปิดสถานะ 5 จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ เมื่อวานก็ส่วน IVL S16 นะคะ ปิดไปที่ระดับ 20.40 บาท เครื่องมือทางเทคนิคนะคะ ก็ยังเห็น MACD และ Modified Stochastic เลี้ยงตัวบนเส้น Signal Line ได้นะคะ โดยแท่งเทียนยังยกโลขึ้นได้ต่อนะคะตราบใดที่ไม่หลุดระดับ 19.60 บาท เราก็มองว่ายังลุ้นในข้าง rebound ได้อยู่นะคะ สถานะ long IVL S16 ที่เปิดไว้ 20.47 บาทนะคะ ถือต่อ ถ้าไม่หลุด 20.20 แล้วก็รอทำกำไรได้ที่ระดับ 21 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ